โอเคสวัสดีครับร้าน Terbikeshop นะครับ วันนี้พามาพบกับเจ้า CBR 650R ปี 2021 นะครับ พอมันเป็นปี 2021 ใช่ไหมมันก็จะมีเปลี่ยนแบบว่าเล็กๆน้อยๆจากปี 2019 ที่ข้อแตกต่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูจุดแตกต่างระหว่างปี 2021 กับปี 2019 กันนะครับ ข้อแตกต่างแรกเลย นี่เป็นอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือจะเป็นหัวโช้คนะครับ หัวโช้คของโชว่านะครับ มันจะ upside down จะเปลี่ยน มันจะต่างกันแค่หัวโช้คหรืออาจจะมีไส้ในที่เปลี่ยนไป แล้วก็อย่างที่สองเลย จะเป็น หน้าไมล์นะ หน้าไมล์เขาบอกว่าฟอนต์มันจะใหญ่ขึ้นถูกไหม
ใช่ครับฟอนต์มันจะดูชัดขึ้นกว่าเดิม
โอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรา มาต่อเลยคันนี้ อย่างที่สามเลย นี่ มันจะเป็นท้ายชุดท้ายนะ
เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยครับ
เป็นชิ้นเดียวกันเป็น part เดียวกันไปเลยแล้วกุญแจไขเบาะมันจะอยู่ด้านล่างแทน มันจะอยู่ตรงนี้แทน
ปกติตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้
แล้ว
ช่วงนี้
พอเป็นปี21ปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้นี้นี้เลย
โอ้เรียกว่าหลบน้ำฝนกันนะครับ
ใช่ เพราะว่ามันมีแบบว่าลูกค้าบ่นว่าตากฝนปุ๊บ กุญแจไขไม่ได้อะพอมันเป็นปีเก่าใช่ไหมมันโดนฝน
ใช่
บริษัท Honda เลยจัดให้ไปอยู่ข้างล่างแทน แล้วจุดต่อไปเลยนี่จะเป็นชุดเครื่องชุดแข้ง
ชุดแข็งครับ
มันจะเป็น
ลายนะ
ออกแบบลายใหม่เฉยๆลายจะเด่นชัดขึ้นนะ
ลายเด่นชัดขึ้น
โอเค มา ก็ประมาณนี้แล้วคันนี้ส่วนหน้าตารูปทรงหรืออะไรมันจะคล้ายๆคล้ายๆพูดคำว่าคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะโอเคนี่ส่วนคันนี้ เป็นรถปี 21 ที่สภาพสวยมาก
เรียกว่าน้องๆมือหนึ่งเลยก็ได้
ใช่เพราะว่ารถคันนี้วิ่งมาแค่ 6,000 โลเท่านั้น
ใช่หลักพันโลนะครับกับปี21
น้อยๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งชิ้นแรกที่โดดเด่นที่สุดเลยนะจะเป็นชุดนี้เลยเป็นชุด ของสำนักพี่หน่อยนะพี่หน่อยโซ่ตึงนะครับเป็นชุดครอบหน้าตัวพันเลยนะ
ครอบหน้าตัวพันดูไกลๆเหมือนตัวพันนะครับ
แล้วจุดเด่นอะไรรู้ไหมคือ งานของแกอ่ะมันจะเป็นสีเดียวกับอะไรคือสีเดียวกับโรงงานเลย part เขาจะเป็นสีเดียวกันสวยมาก
ใช่ แทบแยกไม่ออกเลยนะ
ชุดงานนี้ ใช่แทบแยกไม่ออกเลย สวยๆเลยนะ แล้วต่อมามันก็จะเป็นท่อ
เอาแบบ
JP นะครับ Slip on
เด่นๆเลยก็เป็นท่อ
Slip on JP สวยๆเลยบ้องข้าวหลามใหญ่แน่นอน
แล้วก็เด่นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้
มันคือ เลขไมล์นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่
นี่
6,320 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้
6,320 วิ่งมาน้อยมาก
ปี 21 นะ 6,000 นะ
ใช่ครับผม
มันจะน้อยๆหน่อยนี่แล้วก็ยางเราก็จะเหลือๆเลยเป็นดันลอปเหลือๆเลยฮะพร้อมกับ Spoon ก็มี เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้ดีกว่า คันนี้ท่อมันจะออกนุ่มๆเพราะๆหน่อย ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ มีตดด้วยมีตดด้วยนะ ส่วนข้อแตกต่างอ่ะที่ผมบอกอ่ะนะมันเป็นรถที่ปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยเพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งาน user ทั่วไปนะเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็น CBR 650R Touring เนาะ
ใช่ครับผม
มัน sport touring อ่ะทุกที
เป็นรถคัดกลาง
เป็นรถคลาสกลางแล้วคนนิยมสูงเวลาปรับเปลี่ยนมันก็จะประมาณนี้แหละใช่ไหม โอเคก็ฝากกับคันนี้ไว้คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่
219,000 บาท
219,000 บาทนะครับราคาเงินสดโปรไฟลุกเลยนะ
ครับผม ใช่รถสภาพเกือบมือหนึ่งแล้ว
ใช่เกือบมือหนึ่งแล้วนะคันนี้
น้องๆมือหนึ่งเลย
สวยๆเลย มันเป็นสภาพที่สวยงามมากแล้วสียังสดอยู่นะสังเกตเลยสีมันสด
ใช่ครับกับราคา 219,000 บาทโอ้ถูกนะ
จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศด้วย เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ กำเงินมาเงินดาวประมาณ 7,600 ผ่อนอยู่60งวดเนี่ยอยู่ประมาณ 5,600 บวกบวกประมาณนี้ประมาณนี้เป็นรถที่ออกง่ายกำเงินไม่ถึงหมื่นมาได้เลย หากใครนะสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวมีฝ่ายบริการขายรอตอบทุกท่านอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ